ซุปเปอร์ซัลโว 4 คู่สี่สนามในค่ำคืนนี้ครับอยู่ผมครับเสือซัลโวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเสือซัลโวนะครับวันนี้เรามี 4 คู่ 4 สนามครับที่น่าติดตามและห้ามพลาดนะครับวันนี้เรามาดูในศึกของยูโรป้าลีกกันนะครับคู่ที่ 1 ครับเป็นที่สเตเอลโบคาเลครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของโบลิญญานะครับสำหรับคู่นี้เลือกเชียร์ที่โบลิญญาได้เลยครับมองว่านะครับวันนี้มีโอกาสบุกมาเก็บ 3 แต้มแน่นอนครับอย่างน้อยๆเฉือนๆ1ประตูครับเลือกเชียร์ที่โบลิญญาครับ คู่ที่ 2 ครับไปกันที่ไฟบวกครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของอูเทคนะครับสำหรับคู่นี้ให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านได้เลยครับอย่างไฟบวกนะครับมองว่าในครับวันนี้มีโอกาสที่จะเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มได้แน่นอนครับอย่างน้อยๆ1ประตูครับไปตามหาประตูที่ 2 เลยครับเลือกเชียร์ที่ไฟบวกครับ คู่ที่ 3 ครับเป็นที่ AS โรม่าครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของวิกตอเรียพันเซนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ AS โรม่านะครับต้องเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้ครับแล้วก็การเล่นในบ้านของเขาถือว่านะครับเป็นผลที่ดีครับเลือกเชียร์ที่ AS โรม่าครับมองว่าเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มได้แน่นอนครับอย่างน้อยๆ1ประตูครับไปตามหาประตูที่ 2 เลยครับเลือกเชียร์ที่ AS โรม่าครับ คู่ที่ 4 ครับเป็นที่ริวครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของ PLK ซาโนริกานะครับสำหรับคู่นี้ให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านครับอย่างริวนะครับมองว่านะครับวันนี้นะครับด้วยฟอร์มที่กำลังมั่นใจครับ ริวครับเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มได้แน่นอนครับอย่างน้อยๆ1ประตูครับไปตามหาประตูที่ 2 เลยครับเลือกเชียร์ที่ริวครับและฝากไว้ด้วยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสัสโวครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับส่วนใครอยากได้เพิ่มเติมครับมากกว่าหน้าช่องปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ครับอ่านคำบรรยายสักนิดแล้วก็คลิกเข้ามาได้เลยครับที่บ้านเขียวเล่าร้อยว่าในชั่วโมงเราสดชื่นแน่นอนครับเข้าไปกันได้ครับ